ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสาระอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญคริปโตนะครับ เป็นของ bitkub กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะขึ้นสูงมากนะครับ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับเหรียญของ kub นะครับ ตัวนี้เขาขึ้นไปแตะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับ ยังไงก็สามารถถือครองได้นะครับ ตัวนี้อาจจะรอย่อก่อนนะครับไปดูชาร์ตก่อนนะครับดู อันนี้เป็น time frame ที่ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าขึ้นไปสูงสุดเกือบ สามร้อย นะครับ ตอนนี้กำลังย่อลงมานะครับ ก็เหมาะกับการซื้อ โอเคนะครับผม ก็มี เจฟิน นะครับ เจฟิน ก็น่าซื้อไว้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ายี่สิบสี่ นะครับ ค่อนข้างที่จะผันผวนพอสมควรนะครับ แต่ก็ขึ้นนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปถือครองดูนะครับ อาจจะต้องใช้ความรู้นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องนานาสาระด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ